มันเป็นสี
จุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ น้องไอรินค่ะ สวัสดีค่ะน้องไอวาค่ะ เห็นไหมตัวเอง ไกลๆนะคะ ไปแล้วแม่เอิญจะไปแล้ว
ไม่
ไปกับแม่เอิญเปล่า ไอริน แม่เอิญจะกลับห้องแล้วนู่นนะ จะอยู่กับยายเหรอ อยู่กับตากับยายเหรอคะ
ไม่อยู่
ดึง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 
เด้งดึง
เด้งเด้งเด้ง
ดึงเด้งดึง เด้งดึง
รึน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  รึนวะ
เด้งดึง
ไอวะ
เหนื่อยแล้ว
ไอว่าเหนื่อยแล้ว
เด้งดึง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 
ไอริน
มาส่งแล้ว
ไป
ไปกลางมุ้งรอก่อนนะคะ มาส่งแล้วครับ
อาจารย์ ไอรินไอวาบอกว่า เห็นว่า
จ๊ะเอ๋
มุ้งมาแล้วมุ้งไอรินมาแล้ว
นี่ ที่ห้องมี10 อันเหลืออยู่3 อันนอกนั้นผัวกินเบิด วันเดียวนับเยอะเห็น
นั่นไงกล่องอันนั้นไม่เอาไปเหรอขนมปังอันนั้นน่ะเหรอ
พ่อถ้าแม่ไม่ห้ามพ่อก็กินหมดเลยนะ
เห็นเศษซาก อยู่นั่นน่ะมีแต่เปลือก
เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
เจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบายแม่เอิญก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายแม่เอิญก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย เงินเลย
นะ
กับข้าวแล้วครับกับข้าว กับข้าวไอรีนมาแล้วครับกับข้าว
เออเด้อเด้อ
กับข้าวไอวามาแล้วครับกับข้าว กับข้าวไอดินมาแล้วครับกับข้าว จ้า
อย่ากอดมันบอกว่า ยายจ้าอย่ากอดหนู หนูจะยืนค่ะ อ่ะเด้งดึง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 
ดึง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  ดึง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  แต่ชุดยาวๆลูก
จ๊ะเอ๋
one one two three four five six seven eight nine 10 one two
อยู่ข้างล่างมันลูกกับข้าว
four five six seven eight nine 10
ใครหูกลาง อ้าวน้องไอวา
ใครหูกลางน้องไอวา
ว่าหูกลางสวัสดีค่ะน้องยายเห็นคน
ไอดินจะนั่งก็ไม่นั่งจะยืนก็ไม่ยืน
อุ้ยมือใครน้อยๆเนี่ยหนูไปฉีดวัคซีนมาแล้วนะ หนูไม่สบาย2 วันหนูเพิ่งฟื้นโอ้ย
หนูกลับมาเหมือนเดิมแล้ว2 วันนี้
2 วันนี้หง่อมเลยคนเลี้ยงคน
คะ จะนั่งจะยืนนะลูก
ไหนยายดูยายดู ดูมือดูมือ เด็กน้อยเลี้ยงแบบธรรมชาติ เลี้ยงตามยถากรรม
ยถากรรมยังไงยายก็ เลี้ยงปัจจุบันก็ว่า ยายก็พูดผิดพูดถูก ยถากรรมนั้น
สวัสดีค่ะ
ยถากรรมนั้นเขาไม่ค่อยมี
เอานี่ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ แต่หนูเป็นเด็กเลี้ยงง่าย
อารมณ์ดี ชอบเล่นร้องแต่ตอนหิวนม กับง่วงนอนง่วงนอนกับตอนหิวนม
นู่นน้องอยู่ในโน้นน้องอยู่ในโน้น น้องอยู่ในโน้นว้าย เว้ย ว้าย เว้ย
เอาใครจะคว่ำ
เอาใครจะคว่ำโชว์เนี่ย
จึ๊บหนึ่งสอง อึ๊บ ไอ้ว่าคว่ำลง
สู้เขา โอ้ยมันเอามือคือออก
ชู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 
อย่ามาทางนี้ไปทางโน้น
ชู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 โอ้
ใครโยกเยก
โยกเยกโยกเยก
โยกเยกเอ้ยโยก
เยกเอ้ย
โยกเยก โยกขยับไปดิมันชน โยกเยกเอ้ย
ไอรินโยกเยก ไอ้ว่าช่วยไอรินเปล่า ว่ากะ ไอรินโยกเยกโยกเยกเอ้ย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 
ยกซ้ายยกขวา
โยกขวา
ยกซ้าย
โยกขวา โยกซ้ายโยกขวา
เมื่อย
รอแล้วหัวชนกันแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นอ๋อจ้าจ้าจ้าโอ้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  พอแล้ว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  วักดิ้นขึ้นขึ้นลุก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 
โอ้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 
โอ้ อึ๊บอ้าวจ้าอะทึมทึมจึมจึมโยกเยกเอ้ยโยกเยก
พอหลานฉันเหนื่อยเป็นแล้วนะ ใช้แรงงานหลานฉันเยอะ
เนี่ยนะคะเนี่ยก็นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
แม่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 ไอ้หมอ อะโยย อะโยนทิ้งเลยนี่อะโยนทิ้ง อะโยนทิ้ง โยนทิ้ง ใครงอแงตุ๊กแกกิน
เจอกันคลิปหน้านะคะพ่อแม่สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
หนูหน้าตาเป็นแว่น หนูหน้าตา
ไอลินโยกเยก ไอวายืนเยก ไอวายืนเยก
มันดึงสาย
อยู่กับยายนะนี่นะ ไอลินโยกเยก ไอลินโยกเยก โยกยังไง โยกให้ตาดูหน่อยสิ โยกยังไงคะ โยกเยกหนูโยกเยกไง คว่ำแล้วชูคอได้นาน ยกคอขึ้นได้นาน คอตั้งได้ตั้งนาน ไอรินเก่งมาก
อะไร ยังไม่หมดเสร็จนะ
ไอรินโยกเยก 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 พัฒนาการจะ7 เดือนแล้วเหรอคะ ข้าวไม่อร่อยเหรอลูกเมื่อเช้ามันเป็นยังไง เล่าให้ตาฟังสิ
แข็งพูด
เออ
พ่อข้าวพรุ่งนี้ลองอุ่นแล้วใส่น้ำเข้าไป
เอาใส่น้ำอีกนิดนึงนะ นะคะ
คืนเราไปอุ่นก็ใส่
นะไอรินนะ ไอรินเพิ่งจะมีเนื้อสัตว์วันแรกเหรอลูก อืม
อาจจะข้าวเนื้อสัตว์
ใส่หมูไปหน่อยนึงเหรอ
หมูทั้งตับ
เหรอคะ เคยกินแต่วิตามินเหรอลูก
ดีไม่ดีไม่ชอบ
มาเจออาหารสัตว์เข้าไปเหรอคะ เราต้องกินนะลูกนะ จ้ะ จ้ะ ไปไหนคะ
บอลหลานพี่มันไม่เอาไม่อยู่เลยนะเนี่ย